สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอะมุ่ยDiary มีเรื่องเล่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับข้อยกับเอ่อหมูซี่ปึกนักวิชาเกินประจำโตข้อยนี่ละ
เว้าพื้นกูอีกแล้วเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอามื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องใหญ่คักใหญ่โพดใหญ่กว่านี้กยสองเฮาอีกพี่น้อง
โพดไปแล้วมึง เกินหลาย เข้าเรื่องโหลดไป เพิ่นถาฟังอยู่
เอาเอาเอากะสิบอกเพิ่นก่อนว่า มื้อนี้เฮาสิพาไปไสเฮาสิพาไปส่องเบิงบ้านเฮาบ้านอีหลีอีหลีนี่ล่ะกาแล็กซีทั้งช้างเผือกเฮานี่แหล้ว
อืม
สิพาไปเบิงว่ามันเกิดมาได้จังใดหน้าตามันเป็นแบบใดแน่ มันมีอีหยังลึกลับลับซ่อนอยู่บ่แล้วเอ่ออนาคตการมันสิไปทางใด แบบว่าเจาะลึกถึงแก่นถึงไส้เลย
เตรียมข้อมูลมาเน้นปึกบะเซียวหรือสิมาเว้าเดาซุ่มคือเก่า
โอ้ย มึงนี่กระถามคือจังบ่เคยฟังกัน ข้อมูลข่อยแน่นปึกกว่าคอนกรีตเสริมเหล็กอีก เรื่องนี้มันมหากาพย์แห่งจักรวาลอีหลีเดสูโนโน
เอาศูนย์กับศูนย์เริ่มเลยติ ย้อนไป โห เป็นสิบกว่าพันล้านปีพุ่นเนาะ ตอนนั้นมันมีอะอีหยังแนวอะแมนละเซียว ประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปีก่อนนู่นนูนหลังบิ๊กแบงใหม่ๆเลย เพิ่นเอิ้นช่วงนั้นว่ายุคมืด คือ คือมันยังบ่มีดาวจักดวง มีแต่ก๊าซเอ่อไฮโดรเจนกับฮีเลียม ลอยเคว้งคว้างอยู่ซื่อๆ
ว่างเปล่าเลยติ
จังสันละพอมันเย็นลง แฮงโน้มถ่วงมันก็ค่อยๆ ดึงให้ก๊าซพวกนี้มาจับกลุ่มกัน กลายเป็นก้อนเมฆก๊าซใหญ่ๆ เอิ้นว่าเมฆก๊าซโปรโตกาแล็กซีนี่แหละต้นกำเนิดเฮา
อ๋อ แปลว่าตอนแรกมันก็เป็นแค่กลุ่มควันฟุ้งๆ ยุ่ยๆบ่ได้เป็นแผ่นแป๊ะๆงามๆ คือรูปถ่ายเนาะ
ถูกต้องแม่นเลย ทางช้างเผือกยุคแรกๆนี่บ่ได้เป็นทรงกังหันงามๆแบบนี้เด้ มันเกิดจากการแบบว่าซ้นกัน แล้วก็รวมร่าง
ซนกัน
แมนกาแล็กซี่แคระน้อยๆ กับกลุ่มดาวนับบ่ถ้วน มันซ้นกันไปซ้นกันมา แล้วก็รวมกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หลักฐานมันก็ยังอยู่ในส่วนที่เก่าแก่สุด ที่เอิ้นว่าแฮโลหม่องที่มีกระจุกดาวทรงกลมโบราณโบราณ อายุเป็นหมื่นล้านปี อยู่เต็มไปหมด พวกนี้คือผู้เฒ่าผู้แก่ของกาแล็กซี่เฮาเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซนกันนี่ข่อยคือภาพดาวมันตำกัน ตุ่มตามแตกเบิด มันบ่เป็นจังซั่นบ่
โห้ย ใจเย็นๆก่อนเพื่อน ดาวแต่ละดวงในกาแล็กซี่มันอยู่ห่างกันคัก ห่างกันเป็นปีแสงหมดเด้
อ๋อ
โอกาสที่ดาวมันสิมาตำกันเอง ตอนกาแล็กซี่ส้นกันน่ะ มันหน่อยหลาย หน่อยกว่าโอกาสที่มึงสิเศร้าเว้ามากอีก
อ้าว บักนี่
<laughs> ส่วนใหญ่มันเป็นการรวมโตกันย้อนแฮงโน้มถ่วงซื่อๆดึงให้มันมายุบร่วมกัน ปั่นให้โครงสร้างมันเปลี่ยนไป
เคเคเข้าใจละ เว้าเรื่องซนกันแล้ว มีครั้งใดที่มันแบบพลิกชีวิตกาแล็กซี่เฮาเลยบ่การซนครั้งประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
มี อันนี้แหละทีเด็ด ประมาณ สิบถึงสิบสอง พันล้านปีก่อน ทางช้างเผือกเฮาไปซน แล้วก็กลืนกาแล็กซี่แคระอันหนึง ซื่อซื่อแปลกๆ ไกยาเอนเซลาดัสซอสเซจ
Sausage คือซื้อแนวกินแฮะ แล้วมันเฮ็ดหยัง
การกลืนกินครั้งนี้แหละ คือจุดเปลี่ยน มันไปกวนโครงสร้างเก่าเหตุให้กาแล็กซี่เฮาเริ่มหมุนเร็วขึ้น เกิดเป็นเอ่อแผ่นจานบาง thin disk คือหม่องที่ระบบสุริยะเฮาอยู่นี่แหละ แล้วก็เฮ็ดให้เกิดแผ่นจานหนา thick disk ที่เก่ากว่านำ
ป๊าดแสดงว่าที่เฮามีบ้านอยู่ได้นี่ก็ย้อนไปกินหมู่มาตัวนี่ กาแล็กซี่นี่ปอบคือกันเนาะ แล้วมีอันอื่นอีกบ่ที่เฮาไปโซยมา
ก็มีเรื่อยๆอยู่ ตอนนี้ก็กำลังย่อยกาแล็กซี่แคระคนยิงธนู ยังบ่เบิดดี กับอีกอันที่เพิ่นยังเถียงเถียงๆกันอยู่ กาแล็กซี่แคระหมาน้อย แต่ละเทื่อที่รวมกันกาแล็กซี่เฮาก็ใหญ่ขึ้น เติบโตขึ้น
คักเนาะใหญ่ย้อนกินเพื่อน แล้วนักวิทยาศาสตร์เพิ่นฮู้ได้จั่งใดว่าไผถูกกินตอนใด มีกล้องวงจรปิดบ่
กล้องวงจรปิดบ่มีนอก แต่มีซาก เพิ่นไปพ้อสิ่งที่เอื้อนว่า ทางเดินของดาวฤกษ์เป็นกระแส
คือหยังวะ
มันคือซากดาวของกาแล็กซี่ที่ถูกกินนั่นล่ะถูกแฮงโน้มถ่วงเฮาดึงยืดยืดยืดออกอันสายยาวยาวลอยอยู่ในเฮโล คือซากฟอสซิลเลย นักดาราศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องนี้เพิ่นเอิ้นเท่ๆว่า นักโบราณคดีกาแล็กซี่เด้
โห นักโบราณคดีกาแล็กซี่ คือเท่แท้ คือจังนักสืบเลยเนาะ
แม่นแล้ว เพิ่นใช้ซากดาวนี้ล่ะ สืบประวัติการซนการร่วมร่างของกาแล็กซี่เฮา
เอ้าพอฮู้ประวัติศาสตร์สงครามกาแล็กซี่แล้ว สรุปให้ฟังแหน่ตอนนี้บ้านเฮามันมีส่วนประกอบหลักๆอีหยังแหน่หมอ
โอเค โอเค สรุปง่ายๆเด้อ ทางช้างเผือกเฮาตอนเนี้ยมีหลักๆคือ หนึ่ง แกนกลาง Galactic Bulge หม่องป่องๆแน่นๆตรงกลางนั่นล่ะ ส่วนใหญ่เป็นดาวเท่าๆสีแดงๆ
อืม
สอง แผ่นจาน ดิสก์ อันนี้มีสองชั้นเด้อ คือแผ่นจานหนา เก่ากว่าหนาๆดาวหมุนช้าๆ กับแผ่นจานบาง ใหม่กว่าบางๆ ดาวหมุนเร็วๆ ระบบสุริยะเฮาอยู่ในแผ่นจานบางนี่
บ้านเฮาอยู่หม่องบางๆนี่เอง
แม่น สาม แขนกังหัน Spiral Arms ที่เห็นเป็นลายๆงามๆ เช่น แขน Perseus แขน Orion ที่เฮาอยู่ แต่อันนี้สำคัญ
สำคัญหยัง
แขนเนี่ยบ่แม่นโครงสร้างถาวร มันบ่แม่นว่าดาวมาติดอยู่แขนนั้นตลอดไปเด้
ฮะ จังใดวะ
มันเป็นแค่คลื่นความหนาแน่น density wave คือคลื่นที่มันเคลื่อนที่ไปในแผ่นจาน แม่น คือจั่งคลื่นในน้ำหรือ เอ่อ คือภาพคือรถติดบนทางด่วนนั่นแหละ ถนนมันอยู่หม่องเก่า แต่หม่องที่รถมันหลายๆ มันเคลื่อนที่ไปได้ ดาวกับก๊าซก็คือกัน มันเคลื่อนที่ผ่านแขนไป หม่องแขนนี่คือหม่องที่ดาวกับก๊าซมันมาแออัดกันชั่วคราว มันเลยสว่าง แล้วก็เกิดดาวใหม่หลายๆหม่องนี้
ป๊าดโดดถูกต้มมาตลอดชีวิต กูคิดว่าเป็นแขนอีหลี มีดาวเกาะอยู่คือแขนคนมาตั้งดน ที่แท้เป็นแค่คลื่นรถติด
<laughs> คล้ายๆจังซั้นล่ะ
เอา เอา แล้วอันสุดท้ายล่ะ
สี่ Halo ส่วนนอกสุดเป็นทรงกลมใหญ่ๆ ล้อมกาแล็กซี่ไว้ เป็นบ้านของดาวเฒ่าๆ พวกกระจุกดาวทรงกลมกับพวกซาก Stellar Streams ที่ว่าไปตะกี้นั่นแหละ
โอเค พอฮู้จักโครงสร้างบ้านเฮาแล้ว บาดเนี่ยมาขุดคุ้ยความลึกลับ เรื่องแปลกๆที่ซ่อนอยู่แน่ มีอีหยังให้ตื่นเต้นแน่
จัดไป เรื่องแรกเลย กลางใจเมืองหลวงเฮา ใจกลางกาแล็กซี่นั่นแหละ มันบ่ได้สงบสุขเด้อ มันมีอภิมหาหลุมดำซ่อนอยู่ ชื่อว่า Sagittarius A Star หรือ เอส จี อาร์ เอ
หลุมดำยักษ์ใหญ่ส่ำใด
หนักกว่าดวงอาทิตย์เฮาเอ่อ ประมาณ สี่ ล้านเท่า
สี่ล้านเท่า โอ้แม่เจ้า คือสิดูดคักแท้แล้วเบิ่งมันจังไดมันดำปึ๊บปี แถมอยู่ไกลโพดมีฝุ่นบังอีก
แม่น เบิ่งยากคัก ต้องใช้กล้องโทรทรรศน์อินฟราเรดชนิดพิเศษ และก็เทคนิคซอยให้ภาพมันชัด เพิ่นส่องเบิ่งดาวดวงหนึ่งชื่อ เอส ทู
ดาว เอส ทู
แม่น ดาว เอส ทู นี่มันโคจรรอบหลุมดำ เอส จี อาร์ เอ แบบใกล้ๆเลย แล้วมันแล่นวน วนไวคัก ความเร็วเกือบ สามสิบ ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โห ไวปานนั้น
การโคจรของดาว เอส ทู นี่ล่ะ คือหลักฐานชั้นดี บอกว่าต้องมีอีหยังสักอย่างที่มวลหลายคักๆอยู่หม่องนั้น ซึ่งก็คือหลุมดำ เอส จี อาร์ เอ นี่ล่ะ ผลงานนี่เฮ็ดให้เอ่อนักวิทยาศาสตร์แอนเดรียเกส กับไลน์ฮาร์ดเกนเซล เพิ่นได้รางวัลโนเบลนำเรื่องนี้เลยเด้
สุดยอด มีแค่หลุมดำติหม่องใจกลาง
ยัง ยังมีของแปลกอีก เอิ้นว่าวัตถุ G
วัตถุ G คือหยังอีก
เอ๊ะหรือข้างในมันสิเป็นดาว หรือดาวคู่ที่ถือก๊าซหนาๆหุ้มอยู่ พอเข้าไปใกล้หลุมดำก๊าซข้างนอกถูกดูดไป แต่แกนกลางที่เป็นดาวมันรอด
ตกลงมัน
เป็นก๊าซหรือเป็นดาว งงเด้ หรือเป็นโตอีหยังปลอมโตมา <laughs> นั่นแหละประเด็น เพิ่นก็ยังฟันธงบ่ได้ยังเป็นปริศนาอยู่กำลังศึกษาหาคำตอบกัน
อ้าว เรื่องต่อไป ข้อยได้ยินว่าแววมาว่า กาแล็กซีบ้านเฮานี่ รูปทรงมันบ่สมประกอบ มันเบี้ยวๆติ ภาพงามๆกลมๆแบนๆที่เฮาเห็นคือภาพลวงตาบ่
แม่นเราเซียว ความจริงมันก็มีตำหนิอยู่ ขอบขอบของแผ่นจานกาแล็กซีเฮา มันบิดเบี้ยวงอๆขึ้นลง คือปีกหมวกปีกกว้างๆเพิ่นเอิ้นว่า Galactic Warp
วอปคือในหนังไซไฟนั่นบ่
คล้ายๆ แต่บ่แม่นมันแค่บิดเบี้ยวซื่อๆแล้วก็แขนบางแขนก็อาจสิยาวบ่เท่ากัน สว่างบ่ส่ำกัน
อ้าวแล้วเป็นหยังคือเบี้ยวไผมาดึงเล่น มันเมาติ
สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากเพื่อนบ้านเฮานี่ล่ะ กาแล็กซีบริวารเมฆมาเจลแลนใหญ่กับเมฆมาเจลแลนเล็ก สองอันนี้มันโคจรรอบเฮา แล้วแฮงดึงดูดของมันก็มา ดึงดึงกระตุกกระตุกขอบกาแล็กซีเฮาให้มันเบี้ยวไป
อ๋อ โทษเพื่อนบ้านตัวนี่
กะส่วนหนึ่ง อีกอย่างคือ รัศมีสสารมืด Dark Matter Halo ที่หุ้มกาแล็กซีเฮาไว้อยู่ อาจสิมีรูปร่างบ่ได้กลมดิก มันก็เลยส่งแฮงดึงดูดบ่สม่ำเสมอเฮ็ดให้แผ่นจานมันเบี้ยวได้คือกัน
โอ้ย กาแล็กซี่บ้านเฮาก็บ่งานสมบูรณ์แบบตัวนี่ เสียใจเด้
มึงนี่ ความบ่สมบูรณ์แบบนี้ล่ะ มันมีประโยชน์เด้ มันสอนให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องสสารมืดได้ไง
จั่งใด
กะการที่มันเบี้ยว มันบอกว่าต้องมีมวลบางอย่างที่เฮามองบ่เห็นกำลังส่งแฮงดึงดูดมหาศาลอยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็คือสสารมืดนั่นเอง มาเรื่องลึกลับสุดท้าย อันนี้โคตรอลังการ ถ้าเฮาเปลี่ยนตาเฮาให้มองเห็นรังสีพลังงานสูง เช่น รังสีแกมมา รังสี X
สิเห็นหยัง
เฮาสิเห็นฟองอากาศเฟอร์มี่ เป็นฟองยักษ์สองลูก พุ่งออกมาจากใจกลางกาแล็กซี่ ตั้งฉากกับแผ่นจานไปคนละทางเลย
ฟองสบู่ใหญ่ส่ำใด
ใหญ่คัก ลูกหนึ่งยาวตั้ง ยี่สิบห้าพัน ปีแสง สองลูกรวมกันกะ ห้าหมื่น ปีแสง ใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งของกาแล็กซี่เฮาพุ่นเด้
ฮะ ฟองอีหยังใหญ่ปานนั้น เอาไปเป่าเล่นได้บ่หมอ แล้วไผมาเป่าทิ่มไว้
เป่าเล่นกะโตใครโตมันเด้อ มันฮ้อนแฮง และก็เต็มไปด้วยอนุภาคพลังงานสูง บ่แม่นฟองสบู่ธรรมดา
เอ้า แล้วมันเกิดจากหยัง
เพิ่นสันนิษฐานว่ามันเกิดจากเหตุการณ์รุนแรงคักๆในอดีตหม่องใจกลางกาแล็กซี่ มีสองทฤษฎีหลักๆ คือ หนึ่ง อาจสิเกิดจากตอนที่หลุมดำ เอส จี อาร์ เอ มันปะทุแห้งๆ เมื่อหลายล้านปีก่อน อาจสิย้อนกินดาวหรือก๊าซก้อนใหญ่เข้าไป แล้วก็พ่นพลังงานออกมาเป็นลำ เป่าก๊าซให้ฟูออกเป็นฟอง
หู
หลุมดำละติ
สั้นๆก็ได้ ห้าห้าห้า หรือ สอง อาจสิเกิดจากช่วงที่ดาวเกิดใหม่หลายๆ ดวงพร้อมกันแถวใจกลาง แล้วก็พากันระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาหลายๆ กัน พลังงานจากซูเปอร์โนวาหลายๆ ดวง ร่วมกันกับเป่าก๊าซให้เป็นฟองยักษ์แบบนี้ได้คือกัน
สรุปแล้วอันใดมันถืกกันแน่ หลุมดำปะทุหรือดาวระเบิดหมู่
เอ่อ ตอนนี้ก็ยังบ่มีไผฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก กำลังหาหลักฐานเพิ่มเติมกันอยู่ แต่ที่แน่ๆ คือฟองอากาศเฟอร์มินี มันบอกเฮาว่า ใจกลางกาแล็กซีเฮา มันบ่เคยสงบ มันมีอดีตที่รุนแรง แล้วก็อาจสิมีอีหยังเกิดขึ้นอีกก็ได้ในอนาคต
โอ้โห เรื่องราวมันยาวนานแล้วก็ซับซ้อนคักเนาะเซียว ฟังแล้วมึนเลย แล้วแล้วบทสรุปสุดท้ายล่ะ ทางช้างเผือกเฮาสิอยู่ไปตลอดกาลบ่
บ่มีหยังอยู่ค้ำฟ้าดอกเพื่อนเอ้ย กาแล็กซีเฮาก็มีชะตากรรมคือกัน อีกประมาณอืมสี่ห้าพันล้านปีข้างหน้า ทางช้างเผือกเฮากำลังสิไปส้นกับกาแล็กซีเพื่อนบ้านที่ใหญ่สุดในแถบนี้ คือกาแล็กซีแอนโดรเมดา
แอนโดรเมดา
ฮะ ส้นอีกแล้ว สิตำกันอีหลีติ บ้า คราวนี้ของจริงเลยเนาะ แล้วแล้วโลกเฮาสิเป็นหยังบ่ ดวงอาทิตย์สิแตกบ่ เฮาสิรอดบ่หมู่
กูบอกให้ใจเย็นๆสักเทื่อแล้ว มันบ่แม่นการตำกันเปรี้ยงปร้างคือรถส้นคัน ดาวมันห่างกันหลาย
แต่แต่กาแล็กซี่ส้นกันเด้แม่นแต่โอกาสที่ดวงอาทิตย์เฮาสิไปตำกับดาวอื่น ในแอนโดรเมดามันน้อยแฮงน้อยมากๆ แต่ที่แน่ ๆ คือ แฮงโน้มถ่วงของสองกาแล็กซี่ยักษ์เนี่ยสิปะทะกันรุนแรง มันสิดึงดูด ฉีกถึงโครงสร้างเดิมของกันและกัน แก๊สกับฝุ่นสิถูกปั่นป่วน บีบอัดเข้าหากันเฮ็ดให้เกิดดาวฤกษ์เกิดใหม่มหาศาล เป็นช่วงเบบี้บูมของดาวครั้งใหญ่เลย
อ๋อ เกิดดาวใหม่เต็มเลยติ
แม่น แล้วสุดท้ายสองกาแล็กซี่ก็สิรวมร่างกัน อย่างช้าๆ เป็นเวลาหลายร้อยล้านปี กลายเป็นกาแล็กซี่อันใหม่ที่ใหญ่กว่าเก่า อาจสิเป็นรูปไข่หรือธงรี เพิ่นมีชื่อตั้งถ่าไว้แล้วเด้ มิลโคเมดา
มิวโคเมดา คือซื่อแปลกๆว่ะ คือซื่อยาแก้ไอน้ำดำแท้
<laughs> มึงก็คิดไปเรื่อย มันก็แค่เอาชื่อมิลกี้เวย์มาบวกกับแอนโดรเมดาซื่อๆนี่แหละเสียว ลูกครึ่งไง เข้าใจบ่
เออเออเออเข้าใจก็ได้วะโล่งใจไปหน่อยหนึ่งที่บ่ได้แตกสลาย โอ้โห มื้อนี้คือได้ฟังเรื่องบ้านเกิดเฮาแบบเต็มอิ่มจุใจคัก ตั้งแต่เป็นฝุ่นผงในยุคมืด ส้นกันไปกินกันมา จนเป็นกาแล็กซี่ใหญ่ๆ มีหลุมดำยักษ์อยู่ใจกลาง มีฟองสบู่ปริศนา มีหอดความบิดเบี้ยว แล้วสุดท้ายก็สิไปร่วมร่างกับเพื่อนบ้านอีก มันมหากาพย์อีหลีเด้ ขอบใจหลาย ๆ เด้อหมู่ที่เอาเรื่องม่วนๆลึกๆ มาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ถึงสิเถียงกันไปนำก็ได้
ก็สำบายมาก เรื่องจักรวาลนี่มันกว้างใหญ่ แล้วก็น่าฮูเนาะเว้าแล้วก็มันดีคือกัน เออ เว้าเรื่องอวกาศ เรื่องดาว เรื่องนอกโลกเนี่ยข่อยนึกขึ้นได้พอดีเลย
นึกอีหยังสิขายตรงอาหารเสริมจากดาวอังคารบ่
จักหน่อยของมึงเนี่ยขี้เดียด กูแค่นึกเรื่องขำๆได้ เมื่อก่อนข่อยไปเที่ยวอวกาศมา
ไปตอนใดวะบ่ชวน
เออนะ สมมุติข่อยไปถามมนุษย์ต่างดาวว่า สูสูกินหยังเป็นอาหารหลักวะ มึงฮู้บ่ มันตอบว่าหยัง
ตอบว่าหยัง กินต้มยำกุ้งบ่
มันตอบว่า กินข้าวนอกโลกตัว
โถ มักห่า มุกกระดอกกระเดี่ยคัก เล่นหยังของมึงนี่
เอ้าก็ม่วนๆกันไป
เออ ระเหย ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับ เดอะมุยไดอารี่มีเรื่องเล่าในมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะเทื่อหน้าสิมีเรื่องอีหยังมาเจาะลึก มาเว้าสู่ฟังกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกันเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ข่อยกับหมู่ข่อยลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ